ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Zgirls ทู Last อีกเช่นเคยนะครับนะ วันนี้เราก็จะพามา fight กับ PvP นะครับนะวันว่างๆนะ แล้วก็ปืนที่แรงที่สุดนะครับนะ น่าจะแรงที่สุดแล้วนะ <laughs> ปืน
よろしくお願いします、
ซีเคเจ็ดห้า
機関様。
นะครับนะปืนพกรัว damage สิบเจ็ดนะครับนะความเร็ว สองจุดห้า นะเราก็จะไป fight PvP นะ พวกที่ไม่เติมนี่ก็จะเดินก็จะโดนเราเป่าขี้แตกนะครับ <laughs> พวกที่ไม่เติมนะถ้าเราเจอเทพทูเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เก่งไม่เก่งไม่รู้นะครับเนาะเราต้องวัดไอ้พวกนี้นี่นะ คนเออคนญี่ปุ่นน่าจะไม่มานะครับนะคนอังกฤษน่าจะไม่มีนะมันตอนนี้มันก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับตีหนึ่งแล้ว น่าจะไม่มีใครเล่นนะครับนะคิดว่านะ ไหน อ้าวเงียบไป ทำไมมันเงียบแบบนี้เนี่ย <laughs> ไม่มีใครเล่นเลย
油断は禁物です。
อะไรมันจะเงียบขนาดนี้ นี่เจ้าจะให้ข้ามาตัดต้นไม้อีกแล้วนะเนี่ย <laughs> โอ้โห ไม่มีใครเข้ามาเลยนะครับนะ นะถ้าน้องๆพี่ๆถ้าอยากตัดต้นไม้นะครับนะก็ประมาณตีหนึ่งนะครับนะพี่ๆน้องๆนะ <laughs> ถ้าอยากตัดต้นสนแบบไม่มีอะไรนะครับนะแต่เราเฮ้ยมีคนมาแล้ว เฮ้ยมีคนมาแล้วคนจีนซะด้วยไหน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 เทพทูหรือเปล่า เทพทูหรือเปล่าเจ้าอยู่ไหนเจ้าจงมาให้ข้า มอบของให้ข้าคนนี้ซะ ฮือ เจ้าไปไหน เฮ้ยเจ้าเข้ามาแล้วนี่นะ เจ้าหายไปไหนโผล่หัวออกมาสิ โผล่หัวออกมาสิแล้วก็ต้องวิ่ง ขอบขอบวงนะครับนะ พี่ๆน้องๆนะเราต้องวิ่งกับขอบวงนะครับนะ เผื่อเจอเทพทูนะครับนะเผื่อเจอเทพทูเราถึงไม่ได้แห้งนะครับนะถ้าเราเจอเทพทูเราก็ถอยนะ เรา ต้อง save ไปก่อนนะครับนะ เราต้อง save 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 ไปก่อนนะ <laughs> ลิ้นอาจจะพันอีกแล้วนะครับเพราะมันเวลามันประมาณตีหนึ่งนะครับเนี่ยเรามาอัดตอนตีหนึ่งนะครับ เฮ้ยมีคนเข้ามาอีกแล้วมันอยู่ไหนหมดเนี่ยโผล่หัวออกมาสิ นี่เจ้าไม่โผล่หัวออกมาเลยแล้วข้าจะฆ่าเจ้าได้ยังไง มันเข้าไปอยู่ในป่ายังไงเนี่ยทำไมไม่เจอสักคนนะครับเนี่ย เราตัดต้นไม้จนจะเสร็จหมดแล้ว ยังไม่เห็นคนเลย โผล่หัวออกมาเซ่ เฮ้อเฮ้อ เจ้าอยู่ไหนกัน ข้าตัดต้นไม้นานแล้วนะ ทำไมไม่เห็นเจ้าวิ่งมาหาข้าคนนี้เลย เจ้าไปอยู่ไหนกัน เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ทำไมไม่มีใครเลย No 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 เฮ้ย ทำไมมันเงียบจังครับเนี่ย อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่เจอแล้วตึ๊ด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 โอ้โห ถอยนะครับนะครับ ถอยไปแล้วนะครับนะ แล้วเขาเจอเรานะครับนะ เปิดประเด็นเรามันก็เอาปืนไล่ยิงเลยนะครับ เป็นปืนที่แรงที่สุดนะครับ แต่ปืนที่แรงกว่านี้เราก็มีนะครับ แต่แต่เรา save save ไว้ก่อนนะครับ เผื่อเจอเออพวกที่ แบบว่าเติมเติมทูมาเยอะๆนะครับนะ เราก็จะไม่สู้นะ เฮ้ยยังยังไม่หลาบนะครับไอ้หมอนี่ ฮันแน่ ไอ้แน่แน่แน่กลับอีกแล้วนะครับนะเขาไม่เล่นกับเรานะครับเขาไม่เล่นกับเรา เขาเล่นกับเราเมื่อไรเอ้า เอสเอสมายหรือเปล่าเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะครับนะ <laughs> เราต้องฆ่าเขาก่อนนะครับ ถ้าเราอยากอ่านทันนะ ของเขาก็น่าจะมีเยอะอยู่นะครับนะ ไม่ใช่สมายนะ อ่านไม่ออกนะครับนี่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 ตายตายตายหนึ่งแล้วนะครับ ตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้วมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โคตรเกลือเฮ้ย โอ้ก็ยังเกลืออยู่ดีนะครับนะ ตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้วนะ <laughs> เราเก็บไปแล้วหนึ่งศพนะครับนะ หนึ่งศพนะคนนี้ชื่อว่า มีเล็กหรือเปล่านะมี เออมีเล็กหรือเปล่า นะก็อ่านไม่ถูกอ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะก็พี่ไม่ได้เก่งอังกฤษนะครับนะ ก็เป็นคนที่เออหัวสมองน่าจะใกล้ขี้เลื่อยนิดนึงนะครับนะภาษาอีสานนะขี้เลื่อยก็หมายถึงเกือบ เกือบไร้สมองนะ <laughs> แต่เราก็ยังมีสมองอยู่นะครับนะ <laughs> อืม อืม ทำไม เจ้ามีตัวเดียวงั้นเลย ผมออกมาสิ ข้ายิงได้แค่ตัวเดียวเลยเนี่ย ข้ารอมันนานแล้วนะ อือ ข้าจะได้เก็บของฟรีๆนี่ของมีอะไรบ้างเนี่ยทำไมมันเกลือจังเฮ้ยกลับมาแล้ว ไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่ก็กลับมาเหมือนกันนะครับแล้วก็จะรออยู่ตรงนี้นะ รู้สึกว่าของเขาก็มีขนมนะขนมนะ ขนมเพิ่มเลือดนะครับนะหกสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ มันต้องมาเก็บของมันแน่นอนนะครับนะ นะเขาจะมาหรือเปล่า ไหนจะไปอยู่ไหนกันหมด ทำไมเจ้าไม่โผล่ออกมาให้ข้าคนนี้เห็นเลย มาเด้ สองสามตัวนะครับนะแต่แต่ไม่เห็นเลยนะครับนะ เรารอเอาแค่ของหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับนอกนั้นเราไม่สนใจนะ เราจะเอาแค่ขนมนะครับนะนี่นะ มันเอายังไม่ได้นะครับ เราต้องใจเย็นๆนะ <laughs> ก็มาสิ ทำไมเจ้าไม่เข้ามาหาข้าคนนี้เลย ปล่อยข้ารอนานแล้วนะ โผล่ออกมาสิ เดี๋ยวข้าขอเก็บขนมก่อน ทำไมเวลามันช้าแบบนี้เนี่ย มันนานเกินไปแล้ว ฮือ อืม ทำไม มาสิ อืม หรือเจ้าจะมีเอ้ยนี่ไงนี่ไงอือหือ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 เกือบตาย <laughs> เขาไม่กล้านะครับนะเขาไม่กล้าเข้านะถ้าเราเอา เอ เค เจ็ดสิบหกมานะครับ เอ เค สี่สิบหกนะเออถ้าเราเอา เอ เค มาก็น่าจะ กวาดเรียบนะครับนะ ดูท่าเขาน่าจะเพ่นแล้วนะครับนะเพ่นเป็นลาบนะครับหมายถึงกลัวเรานะ กลัวจนทำหดนะครับ <laughs> เขากลัวเราจนทำหดนะครับ อืม ไม่มีใครมาเลย โอ้นี่เจ้าออกไปหมดแล้วหรือ น่าเสียดายจริงๆน่าเสียดายจริงๆก็เอ้า เฮ้ย ไม่น่าเชื่อนะครับนะ เขาโผล่มาปั๊บเขาเก็บของได้นะครับ ไม่รู้ว่าเก็บได้ยังไงนะครับนะเราก็ยิงรอเลย ยิงไม่ได้อื้อหือยิงรอนะ <laughs> เกาะแตกนะครับนะ <laughs> เกาะแตกไปเลยนะครับโอ้โห สงสัยเขาน่าจะ เมื่อกี้ก็สงสัยอยู่นะครับเขาเก็บของไปได้ยังไงนะเขาวิ่งมาปั๊บของหายปุ๊บนะมันเก็บได้ยังไงนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน น้องๆพี่ๆก็น่าจะเห็นนะครับเมื่อกี้เขาวิ่งอยู่ตรงทางด้านนั้นนะแต่เขาเก็บได้เฉยนะ อืมโอ้โห วัดวัดขวานกับปืนแล้วก็มาดิ มาดิมาดิเอาเกือบตายเกือบตายนะครับเกือบตาย เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยยังอยากยังอยากได้ของอยู่นะครับนะ <laughs> อืม เราก็ขาดหินนะครับ เอ๊ะ เขายังไม่ เขายังไม่ยอมแพ้นะครับนะ เขายังอยากจะฆ่าเราอยู่นะครับนะ เราก็ต้องเก็บกวาดนะครับ เก็บกวาดให้เรียบร้อยนะ <laughs> เราก็ต้องเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะ เกมนี้เรามาเพื่อฆ่านะครับ อืม มาสิ มามอบซะโดยดีตายหงสิ ตายไปแล้วนะครับ ตัวเดิมอีกแล้ว แล้วเจ้าอยู่ไหน อีกตัวอยู่ไหน มามอบซะโดยดี อือ อยู่ไหน เจ้าเป็นอยู่ไหน เจ้าไปตัดต้นไม้เล่นอยู่แถวไหน ฮือฮือ ข้าคนนี้รอนานแล้วนะ เออ หายนะครับนะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะ เขา คนนี้เขายังไม่ยอมแพ้นะครับ ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ใช่ไหม อื้อหือ ปั๊มเลือดทัน ปั๊มเลือดทันนะครับนะ เอ้า ยังไม่ยอมเว้ย มันยังไม่ยอมเว้ย เราก็ยิงรัดเลย <laughs> เจ็บนะครับนะ เจ็บ <laughs> เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ <laughs> อืม เฮ้ย ก็ยังไม่ เขาก็ยังไม่ยอมแพ้อีกนะครับนะ อือหือ ตอนนี้ก็ไก่คันนะครับนะ เป็นเวลาตีสองนะครับ <laughs> ยิ่งยิ่งดึกกว่าเดิมนะครับนะ เมื่อกี้ก็ตีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ตีสอง เฮ้ย เฮ้ย มันเล่นว่ะ เฮ้ย มันเล่นว่ะ เฮ้ย มันเล่นว่ะ เฮ้ย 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 มาสิ เฮ้ย มาสิ มาเล่นกับปืนนะ ถ้าเป็น เอ เค นี่น่าจะแห้งไปแล้วนะครับนะ ตัวเมื่อกี้นะ เฮ้ย เขายังไม่ยอมแพ้นะครับนะ เขายังอยาก เขายังอยากจะได้ของของเราอยู่นะ คือของของเราอยู่เราก็ต้องตามหานะครับ แต่ตัวที่วิ่งนี่เขาน่าจะอยากได้ของเขาคืนนะครับนะ แต่เราก็ไม่ให้ของเขาคืนนะ เอาชิบหายแล้ว กระหายน้ำ โอ้โห สวยแล้ว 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 เออ เออ อื้อหือ อื้อหือ มาดิ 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 กระเตย เออ เขาเก็บของได้แล้วเขาก็เพ่นนะครับ อีกหนึ่งตัว อืม เราก็ต้อง เออ เก็บน้ำก่อนนะ ไม่ ไม่งั้นเราก็แห้งเหมือนกันนะครับนะ อืม อืม หมดจังครับเนี่ย <laughs> ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนะ ว่าจะมา รีวิวปืนสักหน่อยนะ ก็ปืนตัวนี้นะครับนะ นะ ปืนตัวนี้นะครับ เออ ปืน ตัวนี้ที่ถืออยู่นะครับเนี่ย
よろしくお願いします、
ชื่อว่าซี แซด เจ็ดเจ็ดห้า
指揮官様。
นะครับนะ ปืนนี้จะ จะแจกฟรีล็อกอิน เจ็ด วันนะครับ สำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับ ปืนนี้จะได้แน่นอนนะครับนะ สำหรับผู้เริ่มต้นใหม่ ก็ดาวน์โหลดกันมาเล่น เออ ดาวน์โหลดกันมาเล่น เอ้ย มาเล่นอีกแล้วนะครับ มาเล่น มาเล่นนะครับ มาเล่น มาเล่นกันเยอะๆนะครับ เล่นนะครับ ไม่ใช่เล่นเล่น <laughs> มุกอะไรเนี่ย ไม่แปะเลยนะครับนะ เออ ดาวน์โหลดกันมาเล่น <laughs> มาเล่นอีกแล้ว <laughs> มาเล่น มาเล่น มาเล่นนะครับนะ เออ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย